ในที่สุดก็มีร้านอาหารเวียดนามฮาลาลให้เราได้กินสักที กินสนุกมากและผักเยอะมากสะใจสุดๆ เราอยู่กันที่ Pâté นะ เป็นร้านอาหารเวียดนามที่อยู่ในปั๊มคาลเท็กซ์ชัยพฤกษ์ถ้าเข้ามาแล้วเจอมุมขายพรมแบบนี้มาถูกร้านแล้ว เป็นร้านที่นั่งสบายโต๊ะใหญ่ และ portion ก็ใหญ่มาก เหนือไปกว่านั้นคือวัตถุดิบดีทุกอย่าง คือเขาตั้งใจทำผักงี้สดกรอบอย่างกระสวนอยู่หลังร้านอะและแต่ละเมนูนะวาไรตี้มาก แกงเส้น ปากหม้อต้มยำกุ้งแหนมเนืองไก่ เฝอเวียดนามเนื้อออสพิซซ่าเวียดนามบั๋นหมี่ recommend และนี่คือวิธีการกินแหนมเนืองแบบ speed เด็ดผักหยิบ หยิบ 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 ตัก ตัก กลับมาเด็ด เด็ดอีก เด็ดต่อเลย จะเสร็จยัง ดีใจกับตัวเองที่ในที่สุดก็ได้ห่อคำนี้มันอัดแน่นไปด้วยสมุนไพรแล้วก็รสชาติที่เหมือนจะคุ้นแต่ไม่ได้คุ้นขนาดนั้น ฉันว่านี่เป็นเมนูทานเล่นที่ดี ได้สุขภาพเลยล่ะ นี่เฝอเวียดนามเนื้อออสเส้นสด ซุปดีเส้นหนึบมาก อะไรคะอะไรขนมปังที่ทางร้านเอามาให้ชิม คือกลิ่นหอม ประเด็นคือขนมปังทำเองนะจ๊ะ พวกเราเห็นมากับตาเนื้อ ทั้งนุ่มทั้งหอมจนบอกน้องให้กินด้วย
ไหนไหนดูซิไหน
อร่อยอร่อย เอางี้นะ ใครผ่านมาปากเกร็ดเนี่ยแวะที่นี่ได้เลย เป็นมื้อคุณภาพที่เขาตั้งใจทำไม่รู้จะสั่งอะไรก็เอาคลิปให้เขาดู ไม่เป็นเขาก็สอน ประเด็นคือเราไปก่อนที่เมนูใหม่จะเกิด แล้วทางร้านส่งรูปมายั่วโอ้โห ซ้ำแบบนี้ต้องซ้ำ